สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เซอร์ไพรส์ แฟมิลี่ นะคะ ไปไปเที่ยวด้วยกันค่ะ วันนี้ก็จะไปธุระที่ชัยภูมินะคะ พอดี ขับมาทางปราจีนบุรี มาทางเขาปัก ไม่อยากผ่านเขาปักก็เลยเข้าไปทางเขาใหญ่ ฝั่งปราจีนบุรีจะไปออกปากช่องนะคะ เข้าไปทางเขาใหญ่ผ่าน เห็นเขาเขียนว่าน้ำตกเหวนรก อยากคิดว่ามันเข้าไปไม่ไกลนะคะ ก็ลองเข้าไปดู ไหนๆก็ผ่านมาแล้วเนาะ เข้าไปเที่ยวด้วยกัน เขาใหญ่นี้ก็เคยมาครั้งหนึ่งนานแล้วตั้งแต่ลูกเล็กๆ ตอนนี้ลูกก็จนมีหลานแล้วเนาะ เข้ามาก็มาน้ำตกเหวสุวัตเมื่อก่อนนู้น แต่น้ำตกเหวนรกนี่ไม่เคยเข้ามาเลย ทางก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ แต่น้ำตกเหวสุวัตนี่มันใกล้ๆเองเนาะ น้ำตกเหวนรกนี่โอ้ไกลแล้วก็ชันมาก แล้วก็สวย สวยมากเลย สวยสมกับที่เดินมาไกลมาก อือหือ ไม่เคยเห็นน้ำตกสวยขนาดนี้มาก่อน ครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาเที่ยวน้ำตกสวยขนาดนี้ อืม เหมือนภาพในฝันเลยอะ มาเที่ยวหลานก็โอ้ยเดินมาไกลจนถึงขนาดดมยาดมเลยตัวแค่นี้ ธรรมชาติสวยงามค่ะ คนก็ไม่ค่อยมีนะคะ คนห่างๆ ก็ไม่รู้วันนี้คนยังไม่มาหรือว่าคนไม่ค่อยมีแบบนี้ แต่ว่าทางเดินขึ้นลงนี้สะดวกทางดีแต่ว่าชันมากเลย เราก็แก่แล้วเนาะ เดินแบบนี้ โอ้ยก็ภูมิใจในตัวเองนะที่เดินได้แบบนี้ ยังได้เห็นของสวยๆงามๆกับเขาเนาะ เขาพาไปไหนก็รีบไปซะ อายุขนาดนี้แล้ว เขายิ่งโตเขาก็ยิ่งห่างเรา ตอนเล็กๆเขาก็อยากจะไปไหนกับเรา พอโตมาเขาก็อยากอยู่กับครอบครัวของเขาเนาะ เราก็ต้องอยู่ให้ได้ เวลาเขาพาไปเที่ยวไหนก็อย่าอิดออด ไปได้ก็รีบไป ตอนนี้อายุพอจะไปเที่ยวไหนได้ก็รีบไป เดี๋ยวจะเสียดายทีหลัง เวลาอยากเจออยากไปหาเขานี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ยากอยู่นะ เขาอยากมีส่วนตัวเป็นของตัวเองกัน ไม่ว่าจะหลานจะลูก เราก็ต้องอยู่ในมุมของเรานะ อันไหนไปได้ก็ไป อันไหนไปไม่ได้ก็ต้องอยู่บ้านนั่นแหละ อายุขนาดนี้แล้ว อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ คนแก่ก็ขี้บ่นอย่างนี้แหละค่ะ ชมวิวไปด้วยกันค่ะ สวย สมกับที่เดินเข้ามา
ขึ้นทีละขั้นก็พออย่าข้ามสองขั้น เยอะไงโชว์สปิริต หมดแล้วเหรอ
ได้เวลากลับแล้ว ดูทางกลับ ดูทางขึ้นไปซะก่อน โอ้ย เดิน เดินจนปวดน่อง คิดซะว่าออกกำลังกายแล้วกัน ยาวไป ยาวไป เซอร์ไพรส์ก็ไม่บ่นเลยนะ ตัวแค่นี้ก็ไม่บ่นเลย ไปไหนมาไหนไม่ค่อยบ่นหรอกเซอร์ไพรส์
ไป
เขาใหญ่นี่ก็มีที่เที่ยวหลายที่นะคะ ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวด้วยนะคะ น้ำตกนี้การันตีว่าสวยมาก สมกับที่เดินมาเหนื่อย คุ้มมากค่ะ อันนี้ก็ทางกลับแล้วค่ะ แหมพกน้ำมากินด้วยหลานฉัน เดินทางต่อค่ะ จุดมุ่งหมายคือชัยภูมิค่ะ ดูวิวไปด้วยกัน เขียวสดชื่น ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหัวใจเนาะ แต่ก็กลัวเหมือนกันกลัวช้าง เพราะว่าเห็นมีข่าวออกมาเรื่อยๆช่วงนั้นน่ะเนาะ มีช้าง เราก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ การเดินทางครั้งนี้ คิดว่าทางนี้จะเป็นทางลัดที่ใกล้ที่สุดที่ไหนได้ ในเขาใหญ่อ้อมมากเลยไปชัยภูมิ นี่ก็ได้เวลากินแหละ เด็กกินแล้วก็นอน กินแล้วก็หลับ หลับแล้วก็กิน เกิดเป็นเด็กนี่ก็สบายเนาะ ไม่ต้องเครียดอะไร ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย
ที่ช่วยประสานงานนะคะลูกค้าฝากมาบอกลูกค้าคอย ใจกับการบริการและช่วยเหลืออย่างรวดเร็วทันใจครับ ภาษาญี่ปุ่นน่ะ
ผ่านเขาใหญ่ได้มาแล้วค่ะ มาถึงไหนก็ไม่รู้นี่ นั่งรถไม่เคยรู้เลยว่าถึงตรงไหนถึงตรงไหน ก็ชมวิวไปเรื่อยๆ นี่แหละเนาะ คนไม่รู้จักดูอะไรไปเลย นี่ก็กินแล้วก็นอน กินแล้วก็หลับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ